พบกับ Master Mettrai นะครับ วันนี้ Master Mettrai จะมาสอนนักเรียนในรายวิชา Keyboard นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านโน้ตเป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
Today we have to learn about basic keyboard. วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 2 ก่อนที่เราจะเรียนกันให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาก่อนนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ Good day, my student. สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิธีการเล่นคีย์บอร์ดเบื้องต้นที่นักเรียนควรรู้นะครับ ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่าน conversation กันก่อนนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for coronavirus disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna.
Power of Think พลังความคิดมีอยู่ 5 ด้านนะครับ Writing พลังการเขียน Thinking พลังการใช้สมอง Reading พลังการอ่าน Presenting พลังการนำเสนอ Speaking พลังการพูด ก่อนจะเข้าบทเรียนเรามาทบทวนการเรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องชื่อคีย์บนคีย์บอร์ดกันไปนะครับ และนักเรียนได้ปฏิบัติคีย์บอร์ดทั้งมือขวาและมือซ้ายไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนวางมือขวาไว้ที่โน้ตตัวโดตรง two black keys คู่ที่ 3 นะครับ แล้วกดคีย์บอร์ดไปพร้อมกันเลยนะครับ โด เร มี ฟา ซอ ไล่ลงครับ ซอฟามีเรโด Good job เก่งมากครับ ให้นักเรียนดูที่มือขวานะครับ นิ้วฝั่งซ้ายสุดก็คือนิ้วโป้งนะครับ หรือนิ้วที่ 1 เราจะใช้นิ้วที่ 1 ในการกดโน้ตตัวโดนะครับ ต่อไปให้นักเรียนดูที่มือซ้ายนะครับ นิ้วที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดของมือซ้ายก็คือ นิ้วก้อยใช่ไหมครับนักเรียน นิ้วก้อยเราจะแทนด้วยเลข 5 นะครับ เราจะใช้นิ้วที่ 5 ในการกดโน้ตตัวโดนะครับ นักเรียนเข้าใจความแตกต่างระหว่างมือขวาและมือซ้ายแล้วใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เราไปทบทวนการเล่น Keyboard มือซ้ายกันเลยครับ ให้นักเรียนนำมือซ้ายไปวางไว้ที่โน้ตตัวโดตรง two black keys คู่ที่ 2 แล้วกดไปพร้อมกันเลยครับ Let's go โดเรมีฟาโซไล่ลงนะครับโซฟามีเรโด Good job เก่งมากครับ สเกล C major ก็คือบันไดเสียงที่ประกอบไปด้วยโน้ต 8 ตัว มีตัวโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครั้งนี้เราจะมาเรียนแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 2 กันนะครับ Look at the picture ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติ Keyboard กัน Master จะสอนนักเรียนอ่านโน้ตกันก่อนนะครับ ในแบบฝึกหัดข้อที่ 2 นักเรียนจะเห็นว่ามีโน้ตอยู่ 2 บรรทัดใช่ไหมครับ จะมีบรรทัดบนและบรรทัดล่าง บรรทัดบนเราจะใช้มือขวาในการเล่น Keyboard ส่วนบรรทัดล่างเราจะใช้มือซ้ายในการเล่น Keyboard นะครับ เรามาเริ่มเรียนอ่านโน้ตกันเลยครับ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพนะครับ อันดับแรกก็คือนักเรียนจะเห็นบรรทัด 5 เส้น ที่เราจะไว้เขียนโน้ตดนตรีสากลนะครับ อันดับต่อไปก็คือ กุญแจประจำหลักที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือกุญแจซอนนะครับ อันดับต่อไปก็คือโน้ตดนตรีสากลตัวต่างๆนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเส้นกั้นห้อง หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า bar line นักเรียนจะเห็นว่ามีอยู่ 4 เส้นนะครับ แสดงว่าโน้ตในแบบฝึกหัดข้อที่ 2 นี้ จะแบ่งออกได้เป็น 4 ห้องนะครับ ครั้งนี้เราจะเรียนกันในห้องที่ 3 และห้องที่ 4 บรรทัดบนนะครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่ 3 ก็คือโน้ตตัวฟานะครับ โน้ตตัวฟาบรรทัดบนก็คือโน้ตตัวฟาเสียงสูง จะอยู่ทับเส้นที่ 5 นะครับ และโน้ตตัวฟาเราจะเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F นะครับ ไปโน้ตตัวต่อไปกันเลยนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่ 4 นะครับ ในบรรทัด 5 เส้นก็จะมี 5 เส้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี 4 ช่องนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเลนะครับ โน้ตตัวเลจะอยู่ทับเส้นที่ 4 นะครับ โน้ตตัวเลจะเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D นะครับ และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่ 3 ก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่ 4 นะครับ แสดงว่าในห้องที่ 3 จะมีโน้ตตัวมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ให้นักเรียนอ่านโน้ตในห้องที่ 3 ไปพร้อมกับมาสเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ one two three four ฟามีเรมี Good job เก่งมากครับ ไปเรียนในห้องที่ 4 กันต่อเลยนะครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่ 4 ก็คือโน้ตตัวฟา โน้ตตัวฟาจะอยู่ทับเส้นที่ 5 นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี โน้ตตัวมีจะอยู่ในช่องที่ 4 นะครับ และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเรนะครับ โน้ตตัวเรจะอยู่ทับเส้นที่ 4 นะครับ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะครับ โน้ต 3 ตัวแรกในห้องที่ 4 จะเหมือนโน้ต 3 ตัวแรกในห้องที่ 3 เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่ 4 ก็คือโน้ตตัวโด โน้ตตัวโดเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่ 3 นะครับ นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าครับ ว่าโน้ตตัวดำ1ตัวมีค่าเท่ากับกี่จังหวะครับ เรามาตอบไปพร้อมกันเลยนะครับ 1 จังหวะเก่งมากครับ ให้นักเรียนอ่านโน้ตในห้องที่ 4 ไปพร้อมกับมาสเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ one two three four ฟามีเรโด Good job เก่งมากครับ ครั้งต่อไปให้นักเรียนอ่านโน้ตตั้งแต่ห้องที่ 1 จนจบห้องที่ 4 ไปพร้อมกับมาสเตอร์นะครับ one two three four โดเรมีฟาเรมีฟาซอฟามีเรมีฟามีเรโด Good job เก่งมากครับ เราไปเรียนกด Keyboard กันเลย ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติ Keyboard ท่านั่งก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นักเรียนควรนั่งให้ถูกวิธี เช่น นั่งหลังตรง นั่งครึ่งเก้าอี้ ขาทั้งสองข้างแยกออกจากกันเล็กน้อย ไม่ก้มหัวมองริมนิ้วมากจนเกินไป และมือทั้งสองข้างจะมีลักษณะกลม เหมือนกำลังจับลูกบอล ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเล่น Keyboard กันเลยครับ
อันดับแรก ให้นักเรียนนำมือขวาไปวางไว้ที่โน้ตตัวโด ตรง two black keys คู่ที่ 4 นิ้วที่ 1 หรือนิ้วโป้ง จะอยู่ตรงตัวโดครับ เรามาเริ่มกดโน้ตตัวแรกกันเลยในห้องที่ 3 โน้ตตัวแรกในห้องที่ 3 ก็คือโน้ตตัวฟา เราจะใช้นิ้ว 4 ในการกด
โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี เราจะใช้นิ้ว 3 ในการกดหรือนิ้วกลาง โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเร เราจะใช้นิ้ว 2 ในการกด หรือนิ้วชี้ และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่ 3 ก็คือโน้ตตัวมี เราจะใช้นิ้ว 3 ในการกด หรือนิ้วกลาง เรามากดโน้ตในห้องที่ 3 ไปพร้อมกัน one two three four ฟา มี เร มี Good job เก่งมากครับ มาต่อในห้องที่ 4 กันเลยนะครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่ 4 ก็คือโน้ตตัวฟา เราจะใช้นิ้ว 4 ในการกด Keyboard โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี เราจะใช้นิ้ว 3 ในการกด Keyboard โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเร เราจะใช้นิ้ว 2 ในการกด Keyboard และโน้ตตัวสุดท้ายของห้องที่ 4 ก็คือโน้ตตัวโด เราจะใช้นิ้ว 1 หรือนิ้วโป้งในการกด Keyboard เรามาเล่นในห้องที่ 4 ไปพร้อมกับ master อีกรอบนึงนะครับ one two three four ฟา มี เร โด Good job เก่งมากครับ ครั้งต่อไปให้นักเรียนเล่นในห้องที่ 3 และห้องที่ 4 ไปพร้อมกับ master นะครับ one two three four ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด Good job เก่งมากครับ ครั้งต่อไปให้นักเรียนเล่นตั้งแต่ห้องที่ 1 จนจบห้องที่ 4 ไปพร้อมกับ master นะครับ one two three four โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอ ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด One more time. one two three four โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอ ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด Good job เก่งมากครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในครั้งนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่มาสเตอร์สอนได้ตลอดเวลานะครับ ให้นักเรียนฝึกซ้อมจนนักเรียนชำนาญ แล้วให้นักเรียนถ่ายคลิปส่งมาสเตอร์นะครับ
การส่งงานในครั้งนี้จะเป็นการเก็บคะแนนสอบกลางภาคนะครับ ให้นักเรียนกด Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 2 ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ โดยใช้มือขวาพร้อมกับร้องโน้ตไปด้วย
สุดท้ายนี้ถ้านักเรียนมีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้าน ให้นักเรียนเล่นคีย์บอร์ดของนักเรียน แล้วถ่ายคลิปส่งมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีคีย์บอร์ด ให้ใช้คีย์บอร์ดในแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์มีตัวอย่างการส่งงานให้นักเรียนดูนะครับ
ตัวอย่างการส่งงานในครั้งนี้ ให้นักเรียนกด Keyboard มือขวานะครับ ตั้งแต่ห้องที่ 1 จนจบห้องที่ 4 นะครับ โด เร มี ฟา เร มี ฟา ซอ ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด
แล้วพบกันใหม่นะครับนักเรียน See you again next time.